สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นหมูมาแล้ว ผม ในครั้งนี้ครั้ง ก่อนมีเพื่อนมาตีผมไปรอบนึง ซึ่งวิธีการเล่นหมูมาแล้วนี้ มันง่ายมากเลยครับ ก็แค่เรากด ไป ไอแบบนี้คือเรียกว่าการปล้นนะครับ ถ้าใครได้ไอเทมปล้นมาก็ดีไปครับ เย้ได้โว้ย โอเค มันก็จะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อเราปล้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าไปกดที่โซนนี้ มันก็จะมีว่าเพลย์นี่ก็คือเล่นลูกหมุน สร้างเกาะนี่ก็เช่น ไปนี้ครับ สร้างเกาะต่างๆที่สร้างสิ่งของในเกาะ โอ้ย ซึ่งมันราคาแต่ชิ้นนี้แพงสุดยอดครับ ต่อมาก็แผนที่ครับ แผนที่นี่ก็คือ ไปดูว่าตอนนี้เราอยู่เกาะไหนแล้วครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่จะอยู่เพื่อนๆผมจะอยู่เกาะ3กับเกาะ4แต่มีคนนึงครับที่อยู่เกาะ5แล้วส่วนด้านบนนี้คือเกาะสุดท้าย ซึ่งมัน เกาะแรกผมก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต่อมาครับคือห้างครับ ห้างนี้ก็ต้องเติมตังครับถึงจะเอาไปได้ ต่อมาก็คือการชวนเพื่อน ก็คือเราสามารถชวนเพื่อนได้เพื่อให้ได้ของ ครับผม แต่ผมไม่ชวน ไม่ใช่เขาเรียกว่าพลังงานครับ มันจะได้พลังงานมา ต่อมาก็คือหลังพลังงานฟรี ก็คือการที่เราต้องกดตรงนี้เพื่อได้พลังงานมาฟรีๆ ต่อมาก็ตารางคนชั่วครับ ก็คือคนชั่วที่โจมตีเราครับ ของผมนี่คือบิ๊กครับ บิ๊กล็อกเกอร์ เขาใช้ชื่อตัวเองว่าอย่างนี้ครับ ต่อไปก็ตารางอันดับ ก็คือการที่เราจะดูว่าเพื่อนๆเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ หรือว่าทั่วโลก ก็สามารถจะดูได้ครับ แล้วสามารถกดเข้าไปได้ เพื่อไปดูว่าคนนั้นเป็นยังไง โอ้ สู้ไม่ไหว กลับดีกว่า ต่อไปก็ข้อความครับ ข้อความนี้ก็คือเป็นข้อความต่างๆที่เราเคยถูกโจมตีหรือเคยโดนปล้น ในครั้งนี้ผมจะมาเล่นต่อครับ ซึ่งเงินแต่ละชิ้นนี้ เราสามารถเอาไป อัปเกรดเมืองเพื่อไปเมืองต่อไปได้ ซึ่งผมจะ สุ่มไปเรื่อยๆก่อน ถ้าได้โจมตีผมจะล้างแค้นครับ และโล่นี้ก็มีความจำเป็นแบบสูงมากครับ ก็คือถ้าตอนที่เราไม่เล่นแล้วเพื่อนโจมตีนี้ เราก็ต้องใช้โล่ในการป้องกันเหมือนกันครับ นอนได้โจมตี แล้วเราถ้านี้เราสามารถเลือกเพื่อนได้หรือไปแก้แค้นได้ ซึ่งผมก็แก้แค้นแน่นอน ถ้าเจอโล่เราก็ซวยไปครับ แต่ถ้าไปเจอก็โอเค ไม่เจอ โอ้ยเจอโล่ครับ ผมนี่เซ็งเลย เจอโล่นี่เซ็งเลยครับ ไปต่อครับ เราก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆครับ ซึ่งผมรอตั้งหลายชั่วโมงกว่ามันจะมาให้สุ่มอีก เพราะมันนานมากครับ อันนี้ ตังเยี่ยม เมื่อเราได้มาแล้วก็เอามาสามารถอัปเกรดของนะพวกนี้อาเช่นถ้าผมอยากอัพ เรือแล้วผมก็กดที่อัปเกรดเรือไป มันก็จะเปลี่ยนไปครับ เรือก็จะดูเปลี่ยนไป ต่อนะครับ แล้วเรานี่ถ้าโดนลักขโมยไปก็ซวยเหมือนกันครับ กดเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าพลังงานจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมไปพลังงานฟรีก่อน นี่ครับ แล้วเราก็กด ที่เพื่อนอย่างนี้ไปได้ ก็คือเราต้องการพลังงานฟรีนั่นเองครับ ซึ่งผมรับทีเดียวเลยก็แล้วกัน ได้แค่40เอง ช่างเถอะ 25K ก็ยังดี เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมอยากได้โจมตีมากในตอนนี้ ไป ต่อต่อต่อ ไป ถ้าได้เงินเยอะเราก็ต้องเอาไปอัปเกรดบ้าง ไม่นั้นอาจจะโดนปล้นได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรามีตังค์อยู่2 ล้านนี้แล้วถ้าเราโดนปล้นไปนี่ก็ร้องไห้ครับ เย้พลังงาน พลังงานนี่คือจะเพิ่มพลังงานในการตอนที่เราหมุนนะครับ ไปต่อ นอนได้ปน เสร็จแต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าเขาอยู่เกาะไหน เกาะนี้มั้ง ถูกครับ ผมนี่เมพ มีตังค์นี้ผมเอาไปอัพเลยครับ เมื่อเราชนะมันก็จะเลื่อนลำดับอย่างนี้ไปครับ หยุด เย่ไปต่อ เย่ ตังค์นี้เราต้องสะสมไปเรื่อยๆครับให้เยอะ เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไปต่อเลย ถ้าผมแนะนำว่าได้ 100K นี่ผมดูว่าคุ้มมากครับ แต่ถ้าได้พวก 5,000 หรือ 2,000 นี่ผมว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ โจมตีครับ ผมจะแก้แค้นเพื่อนคนเดิม ผมหมั่นไส้เขามาก อยู่ไหนละ ผมจะโจมตีเขาให้ล้านไปเลยครับ เขาโจมตีผม15 ครั้ง ผมตีเขาให้ดู ยิง โอ้ยมีโล่อีกแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเกลียดก็คือเจอโล่ครับ ไปต่อครับ แต่ถ้าผมมีโล่นี้ผมจะไม่เกลียด เราควรจะหาตังค์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ในการเอาไปทีละครั้ง เพื่อให้เราไปสู่เกาะใหม่ได้ เราต้องทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ โอ้ เย่ได้400,000 กว่าแล้ว โอเค ผมขอไปดูเพื่อนผมแป๊บนึงครับ ถ้าจะรู้เพื่อนที่เรารู้ที่ตารางอันดับครับ ผมขอดูเพื่อนผมแป๊บ อยู่ไหนในกัน อีกกอหัวดัน หาย อ๋อนี่ มันอยู่เมืองไหนเนี่ย โอ้ กันอยู่เมืองนี้เหรอ เออหัวดี เขาอยู่เมือง3ผมอยู่เมือง2ผมกระจอกครับ อัพยากจะตาย โจมตีครับ ผมก็โจมตีไปคนเดิมต่อครับ ผมหมั่นไส้เขามาตั้งนานแล้ว มา ยิง โดนแล้ว เจอกันหน่อยบิ๊ก อย่ามาแหยม ยิงเราเยอะ ปล้น วันนี้ผมแนะนำนะว่าให้บางที่ดูเมืองที่แบบว่าแพงที่สุด มันอาจจะได้ตังค์เยอะก็ได้ แต่ผมใช้เหตุการณ์นี้แล้วมันได้ทุกครั้งนะครับ ได้ทุกครั้งเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมดีใจมาก ที่ได้ทุกครั้ง ต่อครับ เก็บไปต่อครับ ซึ่งถ้าใครอยาก เป็นเพื่อนก็เข้ามาได้นะครับ Facebook ผมชื่อว่า เจ้าโจประยุทธ์เจ้าโจสเกลประยุทธ์ศิลป์ ซึ่งเหมือนกับ ในเพจของผมครับ แค่เจ้าโจและประยุทธ์ศิลป์ใช่ไหมครับ แต่ตรงกลางเติมคำว่าสเกลมาด้วยครับ ซึ่งสเกลนี่เป็นฉายาที่เพื่อนผมแต่งให้ผมครับ ซึ่งผมว่าก็ดีเหมือนกัน ได้แต่ปล้นแจ๋ว เอ๊ะเอามือนี้ก็แล้วกัน เพราะมันได้แบบนี้ตลอดนะครับ ที่ผมชอบคือถ้าผมใช้เทคนิคนี้ได้เมื่อไหร่มันได้แบบนี้ตลอด แล้วผมก็เอาไปอัพต่อ ซึ่งครั้งก่อนนี้เมื่อผมตีผมจนเกือบจะแพ้ จนเกือบจะล้นล้านทั้งเกาะครับเซ็ง ซึ่งเป็นขั้นสุดยอดโจมตีแล้วครับ ต่อครับมอนโจมตีเซเว่นเหมือนเดิม โจมตีให้ล้านไปเลยครับ โจมตีให้เละเลยครับ ยิงครับ ผมยิงเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตายครับ ซูมได้ 5,000 พอได้ 5,000 ที่ผมเซ็งครับ ไม่เซ็งมันนะเซ็งเป็ดเลย ถ้าเรากดค้างไว้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ มันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยเลย ผมว่าผมกดค้างดีกว่า มันจะเรื่อยๆ ดื้อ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  ดื้อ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  ลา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  ดึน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 ดึนดิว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 โลครับเยี่ยม ได้โลที่ผมดีใจครับ เย่ไปต่อ จึ๊บ จึ๊บ ต่อครับต่อ ไปต่อครับ เดินเดินเดิน ผมจะทำให้ได้ตังค์เยอะที่สุดก่อนแล้วค่อยเอาไปอัพดีกว่า ถ้าเป็นผมนะผมทำงาน ดีกว่ารอไปเรื่อยๆ ผมเก็บตังค์ไว้เอาทีเดียวดีกว่า เปิดไปเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันก็ดีเหมือนกันนะอย่างเงี้ย ดีกว่าอยู่เฉยๆ พลังงานครับ รู้สึกวันนี้ผมโชคดีแฮะ ได้พลังงานอีกแล้ว เพราะปกติผมไม่เคยได้พลังงาน เพิ่งได้เพิ่งรอบเป็นรอบที่4เองครับ เพราะส่วนใหญ่ก็ได้แต่ อ๋อ โจมตีพวกคนเดิมแล้ว ผมนี่โจมตีแต่เขาเลยครับ ผมนี่ยิงเลยครับ เพราะคนนี้เขามายิงผมบ่อยครับ ผมเลยหมั่นไส้เขาที่สุด ผมได้โจมตีของเขาให้โล้นเลย พลังงาน เยี่ยม ไปต่อครับ เดี๋ยวค่อยดีกว่า กดค้างดีกว่า รอบนี้ยังไงเว้ย ปึ๊บ ตังค์มันเยอะมากครับ